พ่อทำไรอ่ะ
ถางหญ้าอยู่หญ้ามันรกเนี่ยหญ้าขึ้น
เออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูฝากของเข้าบ้านด้วยหนูมีธุระหนูจะได้ไม่ต้องเข้าไป
ทางเนี่ย ฝากอะไร
เออเดี๋ยวเอาของไปด้วยรอแป๊บนึงหนูจะได้ไม่ต้องเข้าไปเนี่ย มีธุระ
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวหนูฝากข้าวสารอันเนี้ยไปบ้านด้วย แล้วก็ฝากไอเนี่ย hair serum ไปให้แม่เขาด้วยนะ
อันนี้ให้แม่เหรอ
เออ แล้วอันเนี้ยฝากพ่อ
เออพอดีเลยข้าวสารบ้านบ้านหมดพอดีเลยเออเออ
เออ ซื้อมาฝากนั่นแหละ โอเค
เออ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 จะได้ไม่ต้องเข้าไปเออดีแล้วล่ะ
แล้ว งั้นหนูไปธุระก่อนนะ
เออเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
อ่ะพี่ดอน
อืม
ไปเอาข้าวมาจากไหนอ่ะ
เอาก็ซื้อมาสิของเข้ามาได้ล่ะข้าวหมดถุงแล้วไม่ใช่เหรอเอาเอาเอาไปเอาจะได้ไว้หุงข้าวกิน
เออ เออ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ลูกฝากมาด้วย
อันนี้ลูกฝากมาเหรอ
เออ อ้าวแล้วตังค์ล่ะ
อ้าว
จะได้จ่ายค่าข้าวเขา
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่
ห้าร้อย
เอ้า
ครบเปล่าเนี่ย
ครบห้าร้อยเลยนะ
เหรอครบจริงนะ
เออ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ อันนี้ลูกฝากมา แล้วอันนี้ซื้อมา อะไรวะมันใช่เหรอวะ มันใช่ไหมวะ